และในข้อที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พระเยซูคริสต์ก็เป็นเหนือกว่าทุกสิ่งในการสร้างโลก
พระคริสต์ทรงเป็นพระฉายาของพระเจ้า ผู้ไม่ทรงปรากฏแก่ตา ทรงเป็นบุตรหัวปีเหนือทุกสิ่งที่ทรงสร้าง เพราะว่าโดยพระองค์ทุกสิ่งได้รับการทรงสร้างขึ้น ทั้งสิ่งที่อยู่บนท้องฟ้าและบนแผ่นดินโลก ทั้งสิ่งที่มองเห็นและสิ่งที่มองไม่เห็น ไม่ว่าจะเป็นบัลลังก์แห่งพวกภูตผี หรือพวกภูตผีที่ปกครอง หรือพวกภูตผีที่ครอบครอง หรือพวกภูตผีที่มีอำนาจ ทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นโดยพระองค์และเพื่อพระองค์ พระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนทุกสิ่ง และทุกสิ่งถูกยึดเข้าด้วยกันโดยพระองค์
ขอบคุณครับก็ในในข้อนี้ เราเห็นว่า เปาโลพูดถึง พระเยซูคริสต์เป็นเหนือกว่าทุกสิ่งเพราะพระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งไม่ใช่แค่เป็นเป็นการกระจัดกระจายพลังงานของพระองค์เพื่อจะจะสร้างสิ่งที่สิ่งที่เรามองเห็นได้ แต่พวกกนอสติกก็เขาเขาสอนว่า พระเจ้าทรงสร้างโลกนี้แต่ไม่สร้างด้วยคำคำพูดของพระองค์และไม่ใช่ด้วยฤทธิ์เดชของพระองค์ตรงๆและพระเยซูเขาสอนว่าพระเยซูคริสต์ก็เป็นเป็นทุกสร้างขึ้นเหมือนกัน แต่เราเข้าใจว่าพระเยซูคริสต์ไม่ใช่เป็นอย่างนั้นแต่เป็นพระเจ้า ทรงเป็นพระเจ้า และเมื่อเราเห็นพระชายาก็เราเห็นว่านั้นมันเหมือนกัน โอเคก็ผมใช้คำที่ พิเศษเหมือนกันโอเคก็ไม่ใช่ คล้ายๆกับพระเจ้าแต่เป็นพระเจ้า และพระเยซูคริสต์ก็ไม่ใช่เป็น สิ่งที่ พระเจ้า ทรงสร้าง เพื่อจะเมื่อพระองค์บังเกิดในโลกแต่ก็เป็นเป็นสิ่งพระองค์ แต่เป็นสิ่งที่เหนือกว่าสิ่ง พระเยซูคริสต์อยู่เหนือกว่าสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง และเมื่อเราเห็นว่า ในข้อที่สิบห้าทรงเป็นบุตรหัวปีเหนือสรรพสิ่งทั้งปวงตอนนี้ไม่ใช่หมายความว่าพระเยซูคริสต์เป็นเหมือนเรา ในในทุกทุก ทุกเรื่องแต่เป็น แต่พูดถึงตำแหน่งของพระองค์เป็นบุตรหัวปีก็พูดถึงตำแหน่งของพระองค์ ไม่ใช่พูดถึงว่าพระองค์ก็เป็นเหมือนเราแต่แต่เป็นหัวปีก็เป็นเป็นอายุมากกว่าเราแต่พูดถึงตำแหน่งของพระองค์ก็พระองค์เป็นเหนือกว่าเราและทุกสิ่งทุกอย่างก็ถูกสร้างขึ้นด้วยพระองค์ เมื่อเราอ่านในในยอห์นบทที่หนึ่งก็แต่เราจะไม่ใช้ เวลาเพื่อจะอ่านทั้ง ทั้งหมดข้อเหล่านั้นแต่พระองค์ สิ่งที่เราเห็นก็ ถูกมีระเบียบเป็นระเบียบอยู่ด้วยพระเยซูคริสต์แล้ว ถ้าเราไม่มี ไม่มีพระเยซูคริสต์ก็โลกนี้ เราไม่อยู่ไม่รู้มันจะอยู่ที่ไหนมันจะอยู่ได้ยังไงก็เรา นักวิทยาศาสตร์ก็เขาจะ ศึกษาหลายสิ่งหลายอย่างเขาจะ ดูหลายสิ่งหลายอย่างแต่เขาไม่รู้ ทำไมโลกนี้ ยังอยู่ที่นี่ทำไมเราอยู่ อยู่ที่นี่ทำไมไม่อยู่ใกล้กว่าดวงอาทิตย์ ทำไมเราอยู่อยู่ที่นี่ในจักรวาลของเราก็เราอยู่ที่นี่เพราะพระเจ้าเพราะพระเยซูคริสต์ และพระเยซูคริสต์ทรงเป็นเหนือกว่าทุกสิ่งเพราะพระองค์ทรงสร้างโลก และพระเยซูคริสต์ ก็เป็นเหนือกว่าทุกสิ่ง และเป็นเหนือกว่าคริสตจักรด้วยในข้อที่สิบแปดถึงยี่สิบสามก็เราเห็นว่าพระเยซูคริสต์ เป็นศีรษะของคริสตจักรคริสตจักรเป็นพระกายของพระองค์ แต่พระเยซูคริสต์ทรงควรจะเป็น ศีรษะของของเราและนั่นเป็น สิ่งที่ เราเราจะอ่านก่อนเราจะอธิบายข้อที่สิบแปดถึงยี่สิบสาม
พระองค์ทรงเป็นศีรษะของกายคือคริสตจักร พระองค์ทรงเป็นปฐม ทรงเป็นผู้แรกที่เป็นขึ้นจากตาย เพื่อว่าพระองค์จะทรงเป็นเอกในทุกสิ่ง เพราะว่าพระเจ้าทรงพระเจ้าพอพระทัยที่จะให้ความบริบูรณ์ทั้งหมดดำรงอยู่ในพระองค์ และโดยพระองค์ พระเจ้าทรงให้ทุกสิ่งคืนดีกับพระองค์เอง ไม่ว่าสิ่งนั้นจะอยู่บนแผ่นดินโลกหรืออยู่บนสวรรค์ โดยทรงทำให้เกิดสันติภาพโดยพระโลหิตแห่งกางเขนของพระองค์ และเมื่อก่อนนี้พวกท่านถูกตัดขาดจากพระเจ้า และเป็นศัตรูในใจโดยการทำชั่วต่างๆ แต่บัดนี้ พระเจ้าโปรดให้คืนดีกับพระองค์เองโดยความตายของพระกายที่เป็นเนื้อหนังของพระคริสต์เพื่อจะถวายพวกท่าน เป็นผู้บริสุทธิ์ไร้มลทินและปราศจากตำหนิเฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ แต่ท่านทั้งหลายต้องดำรงอยู่ในความเชื่ออย่างแน่วแน่ มั่นคงและไม่โยกย้ายไปจากความหวังในข่าวประเสริฐที่ท่านได้ยินซึ่งได้ประกาศแก่มนุษย์ทุกคนทั่วใต้ฟ้าและข้าพเจ้าเปาโลเป็นผู้ปฏิบัติของข่าวประเสริฐนี้
ในข้อนี้เราเห็นว่าคริสตจักรทรงเป็นพระกายของพระเยซูคริสต์และพระเยซูคริสต์ทรงเป็นศีรษะและ คริสตจักรก็เป็นเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ และพระเยซูคริสต์ก็เป็นผู้ริเริ่มคริสตจักร และเป็นผู้เหมือนเหมือนพระองค์ทรงเป็นเป็นเป็นผู้สร้างจักรจักรวาลก็พระเยซูคริสต์ทรงสร้างคริสตจักรและการฟื้นขึ้นจากความตายของพระเยซูคริสต์ก็เป็น ทำไมพระองค์สามารถจะ จะจะได้ตำแหน่งสูงขนาดนี้เพราะพระองค์ไม่เหมือนมนุษย์ธรรมดาไม่ไม่เหมือนมนุษย์ทั่วไป และพระองค์ทรงเป็นบุตรหัวปีจากความตาย และในอนาคต ก็เมื่อเราฟื้นขึ้นจากความตายก็เราจะตามพระองค์เพราะ เราจะเป็นเหมือนพระองค์เราจะไม่ตายอีกแล้วแต่ตอนนี้เราเข้าใจว่าถ้าพระองค์ไม่เสด็จมารับเรา ก็ไม่ใช่เสด็จลงมา ทั้งหมดโอเคก็เสด็จมารับเราก็เราจะ เราจะเสียชีวิตแล้วจะถูกฟื้นขึ้นจากความตาย และใน ในที่นี่เราเห็นบ่อยๆว่าทั้งสิ้นหรือทั้งหมดหรือตลอด บ่อยๆเพื่อจะจะเห็นว่าพระเยซูคริสต์เป็นเหนือเหนือกว่าทุกสิ่ง และเมื่อเราคิดถึงคริสตจักร ก็เราต้อง เราต้องเข้าใจ เหมือน สองบวกสอง คือสี่ใช่ไหมก็บางครั้งเมื่อเราอ่านในพระคัมภีร์เราเห็นว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นเป็นเหนือกว่าทุกสิ่งก็พระเยซูคริสต์ทรงเป็นศีรษะของคริสตจักรก็ ดีแต่เมื่อเราคิดถึงศีรษะเราคิดถึง คนที่ เป็นประธานในในในคริสตจักรหรือใน องค์กรหรืออะไรก็ได้ แล้วเราต้องการคนที่จะบอกเราว่าทำอย่างนี้ แต่ ส่วนมากเราเราคิดโอเคเราเราจะตามพระเยซูคริสต์ไม่ได้เพราะพระเยซูคริสต์ไม่อยู่ที่นี่แต่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระวทะของพระองค์และ เรามีพระวจนะของพระเจ้า ก็เราสามารถจะตามพระเยซูคริสต์ได้พระเยซูคริสต์สามารถจะเป็น ศีรษะของคริสตจักรได้ ถ้าเราตามพระวจนะของพระเจ้าแต่ถ้าเราตามมนุษย์อย่างเดียว หรือคนเดียว ก็นั่นมัน อันตราย เพราะคนนั้นจะไม่ตามพระวจนะของพระเจ้า ก็เมื่อเราคิดถึงการเป็น เมื่อเราคิดถึงพระกายของพระเยซูคริสต์ตอนนั้นมันเป็นสิ่งที่เรา อาจจะศึกษาละเอียดมากกว่าในหนังสือเอเฟซัสเพราะเอเฟซัสจะพูดถึงร่างกายของพระเยซูคริสต์พระกายของพระเยซูคริสต์อย่างมากกว่านี้แต่ในข้อนี้เราเห็นว่าพระเยซูคริสต์ทรงให้เรา ในในเอเฟซัสก็จะจะช่วยเราเข้าใจว่าพวกยิวกับพวกต่างชาติก็คืนดีกันใน พระกายอันเดียวกัน พระพระกายเดียวคือคริสตจักรก็เมื่อก่อนเราเห็น เราเห็นต่าง ชนชาติต่างๆและพระเยซูคริสต์ทรงเลือกชาวอิสราเอลจะเป็นชนชาติของพระองค์แต่ตอนนี้พระองค์ไม่ค่อยคิดถึงชนชาติ ไม่ไม่ค่อยคิดถึง เป็นสัญชาติอะไรแค่คิดถึงเราอยู่ในคริสตจักรหรือไม่ แล้วเมื่อเราอยู่ในคริสตจักรก็พระเยซูคริสต์ทรงเป็นศีรษะของเราก็พระองค์ เราทุกคลุมด้วยความชอบธรรมของพระองค์ แล้วทุกคนดูเหมือนกัน ก็มีสัญชาติเหมือนกัน ถูกประทับตราเหมือนกัน ด้วยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์และ แล้วก็เมื่อเราคิดถึงกัน ขึ้นดีกันของพวกยิวกับพวกต่างชาติเราเข้าใจว่าสิ่งนี้ จะเกิดขึ้นได้เพราะพระเยซูคริสต์ทำขึ้นดีกันของทุกสิ่งในโลกนี้เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้สร้างโลก และเป็น เป็นเหนือกว่าทุกสิ่งในคริสตจักรเปาโล ใช้สิ่งนี้เพื่อจะช่วยเราเข้าใจว่าพระเยซูคริสต์ทรงเปลี่ยนชีวิตของเราและให้เราคืนดีกันกับพระเจ้านี่คือทำไมเราสามารถจะคืนดีกัน พวกยิวกับพวกต่างชาติจะคืนดีกันได้ เราต้องเข้าใจสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะตำแหน่งของเราในพระเยซูคริสต์ พวก นอสติกก็เขา สอน เขาสอนสอนผิดหลายๆอย่าง และในสมัยนี้ก็เรามีคนที่สอนผิดหลายๆอย่างเพราะเขา เขาคิดเองเขาคิดออกเอง และบางครั้งเขาจะอ่านพระคัมภีร์และบอกว่าโอ้ข้อนั้น เป็นสมัยนั้นเป็นเหมาะสมสำหรับสมัยนั้นแต่สมัยของเราตอนนี้เราเราเข้าใจ สิ่งใหม่ๆหรือเราเข้าใจอย่างชัดเจนกว่า คนนั้น แล้วเขาจะเขาจะทิ้งบางข้อในพระคัมภีร์เพราะเขาบอกว่านี่ไม่ไม่เหมาะสมสำหรับเรา และบางครั้งเราเราต้องระวังเพราะมีคนมาบอกว่าเราเชื่อเหมือนกัน เหมือนกัน คุณเชื่ออะไร <laughs> เขาไม่รู้จักเราแต่เขาบอกว่าเราเชื่อเหมือนกัน และเราเคยได้ยินบ่อยๆวันหนึ่งเรามีผู้หญิงคนหนึ่งเข้าในคริสตจักรของเราและเขาบอกว่าโอ้เราเป็นแบปติสต์เหมือนกัน เหมือนกันและเขาคิดเขาเขาพูดบ่อยๆเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน ใน เมื่อผม กำลังสอนอยู่ผมเตรียมคำเทศนาแล้วผมไม่เข้าใจว่าผมไม่รู้เขาจะมา นั่งฟังคำเทศนาของผมแต่ผมสอนว่า ผู้หญิงไม่สมควรจะเป็น ศิษยาภิบาลไม่สมควรจะใช้อำนาจเหนือผู้ชายในพระในคริสตจักร และเขาทะเลาะกับเราหลังจากประชุมเสร็จแล้วเขาทะเลาะกันเพราะเขาเป็นศิษยาภิบาลต่างจังหวัด และเขาบอกว่าเราเป็นเหมือนกัน เหมือนกันแล้วเขาไม่ใช่ไม่เหมือนกัน <laughs> เพราะอะไรเพราะเขาบอกว่าโอ้ในสมัยของเปาโลก็สถานการณ์ไม่เหมือนในสมัยของเราก็ไม่เป็นไรไม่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 ต้องไม่ต้องคิดถึงข้อนั้น แต่ เขาไม่มีข้อพระคัมภีร์ที่บอกว่าถ้าสถานการณ์เปลี่ยนก็ทิ้งข้อนี้ได้ <laughs> ก็เรา เราต้องให้พระเยซูคริสต์เป็นเอกในคริสตจักรของเราเป็นเหนือกว่าทุกสิ่ง และเฉพาะในคริสตจักร และสิ่งนี้จะช่วย จะช่วยป้องกันเราจากคำสอนผิดเพราะ บางคนเขาจะมีเขาจะมีความคิดที่ น่าฟัง ก็ฟังเหมือนฉลาด แล้วถ้าเราไม่เปรียบเทียบกับพระวจนะของพระเจ้าตลอด ก็เราจะคิดว่านั่น นี่มีประโยชน์ก็เราจะเริ่ม ฟังอีกฟังอีกและเริ่มคิดว่าอาจจะใช้ได้อาจจะผสมกันได้จนถึงเราเริ่มตามเขาไปทั้งทั้งหมด เรานี่เป็น ทำไมเราเราพูดถึงพระวจนะของพระเจ้าตลอด เพราะเรารู้จักพระเยซูคริสต์ด้วยพระวจนะของพระเจ้า และ พระเยซูคริสต์ก็เป็น เป็นเหนือกว่า โลกนี้เพราะพระองค์ทรงสร้างโลกนี้และเป็นเหนือกว่า ความตายเพราะพระองค์ทรงฟื้นขึ้นจากความตายและพระองค์ เป็นเหนือกว่าสิ่งนี้แล้วแล้วก็แสดงออกว่าพระองค์เป็นเอกเป็นสำคัญกว่า สิ่งของในโลกนี้ เพราะพระองค์ทรงสร้างแล้วและมีฤทธิ์เดชมีอำนาจมากกว่ามากกว่า คนอื่น เพราะพระองค์ไม่ใช่เป็นแค่เป็นคนแต่เป็น พระเจ้า โอเคก็ สิ่งที่เราศึกษาเมื่อวันนี้ก็พระเยซูคริสต์เหนือกว่าทุกสิ่งเราเห็นสิ่งนี้ใน ในข้อความข่าวประเสริฐในไม้กางเขนในการสร้างโลกและในคริสตจักร และเราเห็นว่าในพันธกิจของเปาโลด้วย พันธกิจของเปาโลก็พระเยซูคริสต์ทรงเป็นเป็นเอกในชีวิต ของเปาโลในพันธกิจของเปาโล และ ถ้าเปาโลเป็น ถ้าพระเยซูคริสต์ไม่ใช่เป็นพระบุตรของพระเจ้าก็ มันจะ ทำไม ทำไมเปาโลจะทุกข์ ลำบากเหมือนเขาทุกข์เพื่อจะเพื่อ มนุษย์ ก็ และทำไมเขาจะไปประกาศข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูคริสต์ถ้าข่าวประเสริฐนั้นเป็นสิ่งไม่จริงหรือเป็นสิ่งที่พระพระองค์ไม่ได้ ไม่ได้ออกมา